ลายนี่จะเป็นลายเก่าที่ยังบทัานปัดเงาลาลายนี่ที่ปัดเงาแล้วๆสบายดีเงีดีตอนาี้ก็ซูฮานแพนดาเทตถูเดอือมื่อนี้ลูกค้าก็จะมาปัดเงาลูกค้าได้ทรงแบบให้สร้างเบิงเลยตกลงราคากันซึ่งว่าลูกค้าแลนเซียนมาก,กับสร้างอนะื่นเนาะลายตัวสีนี่่งเป็นลายสักทับลายเกา่า แล้ลูกค้าว่าจะโตเติตมคืงกลางเองได้ซางก็ได้ตกลงโอเคมิเตวาฮอตมือซักมาแล้วจะโตเติมลายได้อกีกก็ค่อยร่วมกันอกีกได้ฮอตมือมาลูกค้าก็ได้มาตามคิวสร้างก็ได้ใช้ยาซาให้ลูกค้าสาร้างเบลหนึ่งแล้วๆลวเทากับโตอีกเบลหนึ่งหลังจากเวลาผ่านไปเก่าสมวงปลายายกันสาเร็จไปเทียมห้อยงานนี้ลูกค้าขอเป็นงานขาวดำตานอกอินทรีจะใส้สีแดง ตาสิงโตจะใช้สีฟ้างานสิงโตจะเป็นงานสักทับลายเกาหนะบางบอนบางจุดก็ยังเห็นลายเกาอยู่ต่วซา,างก็ได้เอาสีขาวปัดบางบอนบางจุดเพื่อให้มันเห็นลายเกาปันใดงานนี้ใส้ยสาชาเมื่อสองหลอดและบอนกลางๆก็ได้ตอเติมแบบใหม่ตัวนี้จะเป็นลายเกาที่ยังบน่ตอเติมและบอนกลางกลางซางก็ได้ตอเติมมาในหูเดือนเจียตึกหรือว่าเป็นหออละลายนี้จะเป็นลายเกาที่ยังบบทันปัดเงา ล,ลายนี่ที่ปัดเงาแล้วแล้ว,ลวจึงได้ก็ขอฝากผลงานของสร้างพรเ,เดอ้อสร้างยูหลวงทาบานอดมสินสบายดียินดีต้อนรับกระสูหา้านแพนด้าเททูเดอ้อมื่อนี้ลูกค้าก็จะมาปัดเงาลูกค้าได้รงแบ,บให้สร้างเบิ้งเลืตกลงราคากันซึ่งว่าลูกค้าแลนเซนมาก,กับสร้างอนะื่นหะลายตัวสิงนี่ซึ่งเป็นลายสักทับลายเกา่า ได้ล,ลูกค้าว่าจะตโตเติมเครื่องกลางอีกสร้างก็ได้ตกลงโอเคมิเตว,วาหอตมือซักมาแล้วจะตโตเติมลายได้อีกก็ค่อยร่วมกันอีกได้ฮอตมือมาลูกค้าก็ได้มาตามคิวและสร้างก็ได้ใช้ยาซ่าให้ลูกค้าสาร้างเบื้องหนึ่งเลีวเลีวเท่ากับโตอีกเบื้องหนึ่งหลังจากเวลาผ่านไปเก่าสมวงไปลายลายก็สำเร็จมาเทียบห้อยงานนี้ลูกค้าขอเป็นงานขาวดำตาโนอกอินทรี่จะใช้สีแดง ตาสิงโตจะใส่สีฟ้างานสิงโตจะเป็นงานสักทับลายเก่าหนาะบางบอนบางจุดก็ยังเห็นลายเก่าอยู่ต่ว่างซางก็ได้เอาสีขาวปัดบางบอนบางจุดเพื่อใบให้มันเห็นลายเก่าปานใดงานนี้ใช้ยาชาเมื่อสรงหลอดเนบบอลกลางๆก็ได้ตัเติมแบบใหม่ตัวนี้จะเป็นลายเก่าที่ยังบนตเตืตอนเรเบบอลกลางซางก็ได้ตัเติมมาในหูเดือนเจียตึกหรือว่าเป็นหอแล,ลายนี้จะเป็นลายเก่าที่ยังบนฐานปัดเงา ล,ลายนี่ที่ปัดเงาแล้แล้ๆจึงได้กขอฟ้าผลงานของสร้างพรนเด้อ Der, สร้างยุหลวม่าบานอุดมชิน